Back, back from the dead.
ก็สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว การใช้พัดลม พัดลมย้อนกลับนะครับ เป่าเป่ารังผึ้งของเรานั่นเอง อันดับแรกคือต้องปิดแอร์ก่อนครับ ปิดแอร์ก่อน ปิดแอร์ก่อนครับเนาะ แล้ว ทีนี้เราต้อง ลง ลงไปเปิดฝากระโปรงฝาฝาไม่ใช่ไม่ใช่ฝากฝาข้าง อะไรเงี้ยเนาะ เอวันเลย เอวัน แล้วก็กลับขึ้นไปบนรถอีกทีนึง ไปตั้งค่าที่หน้าจอนะครับ ก็ กดที่เมนูได้เลยครับเนาะ เอามาใหม่ตัวนี้อ่ะ เมนูตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้าการตั้งค่า แล้วคำเตือนของมันอ่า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 น ตั้งค่าเครื่องจักร เป็นไงครับเมนูนี้เนาะพัดลมย้อนกลับ พัดลมย้อนกลับแบบแมนนวล คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วกดโอเค มันก็จะขึ้นว่า สามสิบวิเนาะแล้วก็กดโอเคไป ทีนี้เรามาดู เนาะ แรงใช้ได้เหมือนกันนะ กลับมาดู แล้วเราก็มาปิดฝาข้าง ปิดฝาฝาลง ขึ้นมาดูหน้าจอ มันก็จะขึ้นว่า เสร็จสมบูรณ์ไม่ไม่เห็นแล้วเนี่ย แล้วกดกลับ แล้วกดโฮม โอเคครับ เปิดแอร์ได้ตามปกติ โอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ดั้มซิ่งเชียงราย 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 CAT สามสองศูนย์ GC